ยังคงเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ดีสำหรับหุ้นเทคสหรัฐที่ดัชนี NASDAQ บวกขึ้นมาอย่างโดดเด่นที่ 2.4% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา หนุนโดยแนวโน้ม bond yield 10 ปีของสหรัฐนะคะ ที่ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องในเดือนพฤศจิกายน และเริ่มทรงตัวได้ที่ราว 4.5-4.6% สะท้อนถึงความผันผวนของตลาดตราสารหนี้ที่เริ่มคลี่คลาย ซึ่งเราจะเห็นได้นะคะว่าทิศทาง bond yield เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนตลาดหุ้นสหรัฐมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว โดยความผันผวนที่ลดลงนะคะ ส่งผลบวกโดยตรงกับหุ้นกลุ่ม Growth อย่าง Microsoft Apple Nvidia Amazon และ Meta ซึ่งเป็นตัวดึงดัชนีขึ้นมาคิดเป็นสัดส่วนกว่า 63% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้นะคะ ล่าสุดเราจะเริ่มเห็นผลตอบแทนของหุ้นกลุ่ม Magnificent Seven ที่แตกแถวออกจากกันโดยเฉพาะ Tesla ที่ปรับตัวลงมาแล้ว 14.2% ตั้งแต่เดือนตุลาคม โดยในช่วงนี้นะคะ นักลงทุนให้ความสำคัญกับการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ของบริษัท ซึ่ง Tesla เองเนี่ยก็มีการปรับลดคาดการณ์การเติบโตในอนาคตลง ประกอบกับข่าวร้ายอื่นๆนะคะ เช่นการลดราคาเป้าหมายลงของนักวิเคราะห์ ร่วมด้วยการที่ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยสนับสนุนการจัดตั้งสหภาพแรงงานของ Tesla ค่ะมาดูที่ด้านเทคนิคของดัชนี NASDAQ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีการปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้าน โอกาสปรับฐานจบแล้วมีสูงขึ้นนะคะ แต่อาจต้องติดตามดูไปอีก 1-2 สัปดาห์ทำให้การแกว่งตัวทั่วไปอาจเกิดขึ้นได้ แต่ให้สมมติฐานขาขึ้นไว้ก่อน โดยเรามีการขยับทั้งแนวรับและแนวต้านขึ้นตามโมเมนตัมของตลาด โดยแนวรับใหม่นะคะอยู่ที่ 13,300 จุด ขณะที่แนวต้านใหม่อยู่ที่ 14,300 จุด การปรับลงเพื่อพักฐานนะคะ จะเป็นจังหวะสามารถทยอยเข้าซื้อสะสม เพื่อเพิ่มความเสี่ยงขึ้นได้อีก โดยในสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีจังหวะตลาดผันผวน โดยจับตาดูการประกาศอัตราเงินเฟ้อสหรัฐเดือนตุลาคมในวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้นะคะ จากมุมมองของ Capital Economics ต่อมุมมองเงินเฟ้อเนี่ยมองว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงมาในช่วงหลัง จะส่งผลให้เงินเฟ้อเนี่ยลดลงได้ นอกจากนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ยังต้องจับตาวันพุธที่ 15 ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีไบเดนมีกำหนดการเจอกันในระหว่างการประชุมเอเปกที่ซานฟรานซิสโก ซึ่งจะเป็นการพบปะกันในรอบ 1 ปีพอดีนะคะ โดยครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยคือในวันที่ 14 พฤศจิกายนปี 2022 ในระหว่างการประชุม G20 ที่บาหลี ทางนี้นะคะ หัวข้อการสนทนาเนี่ยคาดว่าจะมีหลายเรื่อง เช่นการสื่อสารทางการทหาร การพัฒนาและความเสี่ยงของ AI การแบนสารผลิตยาเฟนทานิลจากจีน รวมถึงประเด็นที่สหรัฐคอยให้ท้ายไต้หวันนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ย นักวิเคราะห์ส่วนมากมองว่าจะไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรยิ่งใหญ่ โดยจุดประสงค์แค่เพียงเชื่อมความสัมพันธ์ที่อาจไม่ลงรอยกันเท่านั้น ผลของการเจรจานะคะ อาจออกมาในโทนบวก แต่อาจเป็นเพียงชั่วคราว โดยในความจริงนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ ผลกระทบต่อตลาดหุ้นจีนนะคะ จึงคาดว่าจะจำกัด ทางนี้จากข้อมูลในอดีตนะคะ 1 สัปดาห์ให้หลังที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีไบเดนเจอกันในปีที่แล้วเนี่ย ผลตอบแทนของดัชนี MSCI China อยู่ที่บวก 0.4% เท่านั้นอีกประเด็นสำหรับจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีการประกาศตัวเลขการค้าเดือนตุลาคม ผลคือการส่งออกต่ำกว่าคาดแต่การนำเข้าเนี่ยดีกว่าคาด เริ่มที่ฝั่งส่งออกกันก่อนนะคะ หดตัวไป 6.4% เมื่อเทียบปีต่อปี ต่ำกว่าคาดที่ลบ 3.5% และต่ำกว่าเดือนก่อนที่ลบ 6.2% ถือเป็นการหดตัวเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกันแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ ความจริงอาจไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เพราะหากพิจารณารายละเอียดลึกลงไปเนี่ยในกราฟทางด้านซ้าย จะเห็นว่าการส่งออกที่หดตัวลงแรงเนี่ยมาจากราคาการส่งออกที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่ปริมาณการส่งออกเนี่ยยังคงทรงตัวอยู่ได้ในระดับสูง ตามเส้นสีฟ้าในกราฟด้านขวานะคะ หลังจากแตะ Record High ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแปลว่าผู้ส่งออกจีนส่วนมากมีการลดราคาสินค้าลงเพื่อเพิ่มส่วนแบ่งการตลาด โดยเฉพาะในกลุ่มการส่งออกรถยนต์ EV ที่ขยายตัวกว่า 50% เมื่อเทียบปีต่อปี อย่างไรก็ดีนะคะ แนวโน้มต่อจากนี้เนี่ยคาดว่าการลดราคาสินค้าส่งออกของจีนเนี่ยจะเริ่มจำกัดลง เนื่องจากจะเริ่มกระทบกับระดับกำไรสุทธิมากเกินไป การปรับตัวขึ้นของปริมาณการส่งออกนะคะ จึงคาดว่าจะชะลอตัวลงได้ในอนาคต โดยทาง Capital Economics นะคะ คาดว่าการส่งออกจีนจะชะลอตัวลงต่อเนื่องจนแตะจุดต่ำสุดในช่วงกลางปี 2024 ส่วนด้านการนำเข้านะคะ กลับมาเป็นบวกอีกครั้งโดยขยายตัว 3% เมื่อเทียบปีต่อปี หนุนโดยการนำเข้าสินค้าพลังงานและชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ สำหรับแนวโน้มนะคะ การนำเข้าคาดว่าจะทรงตัวต่อจากนี้ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก ในฝั่งตราสารหนี้เราแนะนำกองทุน KGD Bond ที่กระจายการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลและหุ้นกู้เอกชนทั่วโลก ซึ่งจะมีโอกาสได้รับประโยชน์จากการปรับลดดอกเบี้ยในระยะข้างหน้า เนื่องจากกองทุนนะคะมี duration ค่อนข้างยาวประมาณ 6 ปี ข้อที่ 2 ในฝั่งตราสารทุนทยอย buy on dip ในหุ้นกลุ่ม growth ภายใต้ธีม Winner of New Economy ผ่านกองทุน K-HIT ซึ่งจะได้อานิสงส์หลังเฟดหยุดการขึ้นดอกเบี้ยและบอนด์ยิลด์ขาลง ข้อที่ 3 นะคะ เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลาย ๆ สินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมทั้งกองทุน K All Road K All Growth และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว 50-70% นอกจากนี้นะคะ การลงทุนใน All Road Series จะได้ประโยชน์จากการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีสัดส่วนสูง ซึ่งมีโอกาสปรับตัวขึ้นดีเมื่อเฟดหยุดการขึ้นดอกเบี้ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ Line Official Account ของ KBank Private Banking